โน่ริท Day
จริงไหม
จริงวันที่8เดือน6
แล้วก็มีอีกทีวันที่6เดือน8เนาะก็วันนี้ลิก็เนาะก็ได้อยู่กับพี่โน่
นานมากแล้วครับที่ผมไม่ได้ออกงานกับน้องผม ผมคิดถึงเขา คิดถึงบรรยากาศที่ได้อยู่บนเวทีกับเขา ผมไม่รู้ว่าวันข้างหน้าจะเป็นยังไงนะครับผมไม่รู้ว่าวันข้างหน้าเขาจะไปเป็นเรียนหมอเขาจะเป็นอะไรก็ตาม แต่ผมมั่นใจอยู่อย่างหนึ่งเลยว่าไม่ว่าเขาจะเป็นอะไรแฟนคลับผมแฟนคลับเขาจะไม่ลืมเขา ขอบคุณ ลิศมากๆครับที่ทำให้คอนเสิร์ตวันนี้สมบูรณ์แบบนะครับไม่มีลิศคอนเสิร์ตนี้ก็จะไม่สมบูรณ์แบบขอบคุณมากๆที่มา
ข้างเธอคือฉัน เพ่งมองดูนานๆน้ำตาก็มา คลอ กี่ปีมาแล้ว จะเป็นอย่างนั้น ไม่รู้ ค่อยๆเลือนกันไป ไม่รู้ทำไมเหมือนกัน เรื่องราวเหล่านั้น จึงจบลง ค่อยๆเลือนกันไป ไม่รู้ทำไมเหมือนกัน เรื่องราวเหล่านั้น ฉันจะไม่ ลืม
เรียกแต่ละขี่รถมาที่ไทยออกไปอย่าให้โตโน่ขับเร็วเด้อ
ให้ความสุขกับครอบครัวต่อไปอะไรอย่างนี้ อาจจะเป็นทั้งครอบครัวคุณพ่อคุณแม่แล้วก็พี่ชายที่รักของริทเดอะสตาร์นะคะ
แค่ได้มองตาเธอในวันนั้นจากที่เราเจอกันแค่ครั้งเดียวเปลี่ยนชีวิต ที่เคยโดดเดี่ยว
ฝากถึงน้องชายที่ผมไม่รักเลย
ให้มีความหมาย
ตัวก็เล็กๆเตี้ยๆเปลือกบางครับ
ไม่ว่าฉัน
แล้วก็
และเธอ ต่างคนต่างมาต่างกันเท่าไร
เปลี่ยนชื่อชื่อ
คำว่ารักจะผูกใจเราไว้ ไม่ให้ไกลกัน จากที่เคยเย็นชาก็หวั่นไหวจากเป็นคนอื่นไกลก็คุ้นเคยสิ่งที่ฉัน ไม่เข้าใจเลยเธอบอกกันให้รู้ เปลี่ยนชีวิต ฉันไป อยากอยู่นานๆเพื่อจะเฝ้าดู วันพรุ่งนี้รักเราจะเป็นอย่างไร ฉันไม่เคยรักไม่เคยรู้ ว่าชีวิตมันดีเช่นไร เมื่อได้มีบางคนข้างกาย เมื่อได้มีเธออยู่ข้างๆกัน ฉันมอบชีวิต ต่อจากนี้ไปจนนิรันดร์ทั้งหัวใจคือเธอเท่านั้น รักของเรา จะอยู่จนวันตาย
แต่ลิเนี่ยเมีย
นานๆทีจะอยู่ด้วยกัน คน ล่างเมื่อเธอล้ม จะเป็นลมโอบเธอเมื่อร้อนใจ มีปัญหา มากมายเพียงใด เรามีกันไม่แพ้ ต่อไปนี้ สัญญา จะเกิดอะไรกับเธอ ตา คนคนนี้ไม่มีวันจะหายไป ฉันไม่เคยรักไม่เคยรู้ ว่าชีวิตมันดีเช่นไร เมื่อได้มีบางคนข้างกาย เมื่อได้มีเธออยู่ข้างๆกัน ฉันมอบชีวิต ต่อจากนี้ไปจนนิรันดร์ทั้งหัวใจคือเธอเท่านั้น รักของเรา จะอยู่จนวันตาย
ขอให้ ลิ
ฉันไม่เคยรักไม่เคยรู้ ว่าชีวิตมันดีเช่นไร เมื่อได้มีบางคนข้างกาย เมื่อได้มีเธออยู่ข้างกันฉันมอบชีวิต ต่อจากนี้ไปจนนิรันดร์ทั้งหัวใจคือเธอเท่านั้น รักของเรา จะอยู่จนวันตาย
ผมดีใจกับพวกคุณมากๆครับที่ มีริทนะครับเป็นที่รัก ถ้ามีเพลงหนึ่งนะที่จะร้องแทนความรู้สึกของริทได้ เธอลืมน้องคนคนนี้ได้หรือเปล่า เธออยู่ เสียงใจที่เคยได้ยิน รอยจูบที่เคยฝากไว้ในใจเธอ นี่เลย เสียงกรี๊ดเมื่อกี้เนี่ยย้ำอีกครั้งนะว่ามีใครลืมริทหรอก
ริทกับพี่โตโน่ผูกพันกันมานานนะครับ เจอกันตั้งแต่ก่อนเข้าเดอะสตาร์จนมาถึงทุกวันนี้ก็ยังอยู่ด้วยกันอยู่ มันก็ระยะเวลาเป็นเกือบปี2ปีแล้วครับเกือบ2ปีแล้วครับที่อยู่ด้วยกันมา ก็เลยแบบว่าเหมือนกับว่า นอนก็นอนนอนอาศัยอยู่ด้วยกันพักอยู่ด้วยกันเลยเงี้ยก็เลยเหมือนกับว่าเฮ้ยไม่มีคนอื่นเข้ามาในชีวิตก็เอาริทนี่แหละว่าเป็นเมีย
แล้วคราวนี้ก็เอ๊ะทำไมพี่โตโน่ไม่ขึ้นมาหรือก็เรียกหาปรากฏว่าเดินปิดไฟแล้วถือเค้กขึ้นมาให้อะไรอย่างนี้ก็ดีใจผูกพันกันมากครับเพราะว่า หนึ่งคือตั้งแต่ก่อนจะมาเป็นเดอะสตาร์ก็ ตั้งแต่มาประกวดแล้วก็คือสนิทกันมาตั้งแต่ก่อนหน้านั้นตั้งแต่ก่อนเข้าเดอะสตาร์หลังจากจบมาเรื่อยๆจนถึงทุกวันนี้ก็ยังอยู่ด้วยกันอยู่แล้วก็ดูแลกันมาเรื่อยๆก็เป็นพี่น้องที่คือถึงแม้ว่าจะไม่ต้อง เป็นพ่อแม่เดียวกันก็เป็นพี่น้องที่ดูแลกันรักกันได้ครับการที่เรามองหน้ากันอย่างนั้นมองตากันอย่างนั้นเพราะว่า คือชีวิตจริงพวกฤทธิ์เนี่ยฤทธิ์กับพี่โตโน่ไม่ได้จะมาแบบ ไม่ได้มาทำอะไรอย่างนี้แต่ว่าคือ มันจะเป็นแนวแบบว่า แบบไม่ได้แสดงความรักกันนะเราก็อยากบอกว่าเราก็รักพี่แต่ว่าชีวิตจริงเราไม่พูดหรอกใครจะไปพูดคือเรารู้แก่ใจว่าเรารักพี่เรา
ฮะ โทรมาบอกแค่นี้เนี่ยนะ โทรมาว่าอะไรนะ โทรมาว่ารักเหรอ?